โคตรแว้นเลยวะเจ็ตสกี และก็เอามาอัพเลยนะครับ นี่ มีทั้งบวกมีทั้งคูณ แต่น่าจะคูณหนึ่งร้อยมากกว่านะ เหมือนกันกับตู้สุ่มคูณหนึ่งร้อยอ่ะ อืม เปิดมา สิบสองชั่วโมงนะครับ มันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ เอ้ย ไวขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ย ทำไมมันลดอย่างเงี้ย โอ้ คือแบบ หายไปแล้วสองนะครับ อาสุ่มเลย โอ้โห ไวเกิน เหลือจะเชื่อ โอ้โห ไหลเป็นน้ำนะครับ <laughs> หมายกูด อ่ะ สุ่มครับ ยาวๆ สิบนาทีผ่านไป โอเค มืดตึบ ส่วนบูทเหลืออีก แปดสิบหกจุดเจ็ด นะครับ และมันบูทเพิ่มได้ปะ หรือต้องใช้ให้หมดก่อน อ๋อ โอเค บูทเพิ่มได้นะครับ อ่ะ ใส่ไป เออ มาคูณหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไปครับ บูทเหลือ แปดสิบแปด ต้องบูทเพิ่มนะครับ อย่าให้มันต่ำกว่า เก้าสิบ ไป ต่อ ลดโคตรไวเลยอะ บูทเพิ่ม บูทเพิ่ม อืม มา รีบๆเลย ไหลเป็นน้ำจัด เหลือ แปดสิบสี่ อ่ะ บูทเพิ่ม อืม ไป ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ขอดูแป๊บนะครับ โอเค คิวมืดตึบ ตลอดหนึ่งชั่วโมงเนี่ย สุ่มด้วยคูณ แปดสิบ บวกบวก คูณ เก้าสิบ บวกบวกนะครับ ก็นั่นแหละ มืดตึบ ไป คูณ หนึ่งร้อย แต่หลังจากนี้เนี่ย ผมจะไม่บูทเพิ่มแล้วนะ เหลือสักคูณ แปดสิบ เนี่ย ผมก็จะย้ายไปสุ่มในมือถือนะครับ บูทที่เปิดเอาไว้ สิบสอง ชั่วโมง ตอนนี้หมดแล้วนะครับ หิวจากตู้สุ่มอีเวนต์ ไม่ได้ ส่วนหิวสามตัววน ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ เกลือ เกลือมาก ส่วนฟอสซิลเนี่ยเหลืออีก หกร้อย นะครับ บูทไม่เต็ม สิบสอง ชั่วโมง ฟาร์มแป๊บ อ่ะ boost ไป แล้วก็สุ่ม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะคอย boost ตลอดนะ ผ่านไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยจะมา boost หนึ่งทีนะครับ boost เพิ่มไป ผ่านไปอีก สิบสอง ชั่วโมง และก็ตลอด สิบสอง ชั่วโมงของวันนี้ที่สุ่มไปเนี่ย boost ไม่เคยเหลือต่ำกว่าคูณห้าสิบเลยนะ เหลือ หกสิบ boost เหลือ เจ็ดสิบ boost ขนาดเหลือ แปดสิบ ผมก็ยัง boost และคุณดูนี่ คิวอีเวนต์มืดตึ๊บ คิวสามตัววนก็ไม่ได้ โอ้โห เกลือมาก เกลือเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ กับตู้สุ่มตู้นี้ ส่วนฟอสซิลเนี่ยเหลืออีก สิบห้า จะ boost ให้ครบ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่พอ ฟาร์มเพิ่มสิครับ โอเค หนังสือ buff เซตนี้ แล้วก็ boost ไป อืม ไปครับ boost เหลืออีก ห้าสิบ กว่าวินาที หิวจากตู้สุ่มอีเวนต์ มืดตึ๊บ หิวสามตัวบน ก็ไม่มี ขอยืนไว้อะไรให้กับตู้สุ่มตู้นี้ ที่สุ่มไปแล้ว สามสิบหก ชั่วโมง ไม่ได้คิวมาเลย ดีสุดที่ได้จากตู้สุ่มตู้นี้ก็ Electric Dino ครับ แบบ Rainbow Shiny พลังอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ในอีเวนต์นะครับ ที่เผลอไป แปดกล่อง โอ้โห เผลอเกิน โอเค เออ นี่ สะดวกขึ้นเยอะนะครับ ไดโนกิฟ เปิดแบบรัวๆ อืม อืม โอเค หมดแล้วนะครับ รัวจัด โห แปดสิบแปดกล่องนะครับ โอ้ my god มีแต่ของกระหล่งปงนะครับ <laughs> เออเว้ยเฮ้ย ถ้างั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ กับตู้สุ่มตัวนี้ สามสิบหก ชั่วโมง ได้ตัวนี้มาตัวเดียวนะครับ Electric Dino Rainbow Shiny ตึงๆ ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบาย